กรมการจัดหางานรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานทางเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและก่อสร้างผ่านองค์กร IM Japan ในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 นะครับ ใครสนใจก็สมัครทางออนไลน์ได้ฟรีนะครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่บัดนี้จนถึง
อืม
18 เมษายนนะครับ ท่านอธิบดีกรมการจัดหางานนายไพโรจน์โชติกเสถียรนั้นก็ให้ข้อมูลนะครับว่าทาง
ครับ
กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานเนี่ยนะครับจะคัดเลือกอันนี้รับเฉพาะผู้ชาย
ครับ
นะครับ รับเฉพาะผู้ชายนะครับใน
อืม
ไปเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิคนะครับ
ครับ
จะสอบคัดเลือกกันที่ศูนย์สอบจังหวัดชลบุรี
อืม
ใครผ่านการคัดเลือกก็จะไปเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค และก็จะได้รับเบี้ยเลี้ยงนะครับ เดือนแรกเนี่ยได้คิดเป็นเงินไทยในประมาณ
ครับ
20,000 กับอีก 800 บาท
อื
นะก็ไม่น้อย
ม
อันนี้ฝึกงานนะ
ครับ
ฝึกงานได้ 20,000 กว่านะ
อ๋อ
ค่าที่พักฟรี
ครับ
น้ำไฟฟรี พอเดือนที่2นะครับก็จะได้ค่าจ้างนะในอัตราไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำของญี่ปุ่นนะประมาณ
อืม ครับ อ๋อ
30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับเรื่อยไปจนถึงเดือนที่
ครับ
36 นะครับเมื่อฝึกครบแล้วเนี่ยก็จะได้รับประกาศนียบัตร
อืม ครับ
รับรองการฝึกงานเอาไว้มาสมัครงานโรงงานหรือบริษัทต่างๆในประเทศไทยได้
อ๋อ ว่าเคยไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นมาแล้วอืม
นะ และที่สำคัญคือนี่เขามีเงินก้อนสนับสนุนการประกอบอาชีพให้อีก
อ๋อ ครับ
155,972 บาทนะอันนี้คิดตามอัตราแลกเปลี่ยนนะ
อ๋อเป็นเงินก้อน ครับ
มีเงินติดมาเผื่อคุณอยากจะบอกไม่ไปสมัครงานดีกว่าฉันเปิดอู่ของฉันเอง
อืม อา
มีเงินทุนให้อีก
เออได้ฝึกงานมีเงินเดือนระหว่างฝึกงานก่อนจะกลับยังมีเงินก้อนให้เข้ามาให้ตั้งตัวอีกนะครับ
นี่ ครับ ทีนี้เวลาเขาฝึกกันเนี่ยนะครับเขาทดสอบกันภาษาญี่ปุ่นกับตรวจสุขภาพ
อ๋อครับ
นะครับใครสนใจก็สายด่วน 1694 นะครับสอบถามรายละเอียดกันดูสายด่วนกรมการจัดหางานนะครับ
ครับ ครับ